บุญเอ๋ย จังว่าบุญแก่เฒ่า สาธาเฮาได้สร้างเต็ง แม่ใหญ่เอ๋ย สละเหื่อสละแฮง ทุนทรัพย์ที่พร้อม มังยอมทรงบุญ อุทิศทานไปคุณจุนจะเกตไว้ปาง มรณะรับสังขารชีพอันมาลายบัว แม่ใหญ่พ่อใหญ่เอ๋ย เป็นการสงเคราะห์ช่วยเปตตาทุกข์ให้คนต่ำ ให้เกิดสุขยิ่งล้ำด้วยบุญสร้างที่แต่งไปนะ เอานี่ตอนนี้คำว่าบุญนี่คือหนักไป อันนี้จริงหรอกยายเอ้ย บ่ได้อิงคำสาพระสัมมาเกินตรัสแล้ว แม่นที่มีเงินคำแก้วไปล้ำค่า หากบ่แต่งแป้งพระ แม่นสิรวยกันล้นฟ้า คนกะเอิ้นว่าจูน คนเฮาเกิดมานี้อาศัยบุญ เป็นผู้แต่งแข่งเงินกะแข่งใด แต่แข่งคนนั้นแม่นบ่ไหว การทำบุญเป็นว่าไหว เป็นยัดเหนียว ขอให้ผู้ฟังทั้งหลายคอยฟัง
เอาพาดแล้วเอาขอไปเพิ่นขึ้นมา
ทางนี้
ขอเพิ่นขึ้นมา เอาพาดแล้วขอ
คนที่มีได้ก็บ่บุญ นั่นเป็นผู้แต่ง มีไม้เกี่ยวไปเลี้ยง เต็มกระเป๋าจงโต กระบุญนั้นแม่นแต่งมา หัวก็ลงน้องแม่ป้ากันนาบ่าวเอาอา ทั้งคุณตาคุณยาย อายุพระคุณลูก ผลของบุญที่นำอยู่คุณ ผู้ดังคนกะบุญน้อยเกิดคราวเดียวกะหมดไวตายซ้ำ แม่นบ่ยืนนะ มีขี้คราวเดียวบ่ยืนดวงก็คงดี เป็นบุญเป็นกุเตียง บุญนั่นเป็นพลาส่งให้โยมจังใด เป็นด้วย มีชีวิตละเริง บ่ควรอยู่แบบใดไปได้ใจเด้อ มีกิเลสบ่ควรอยู่กันอยู่อย่างให้เป่า เตียงเป็นพลา บุญของบุญติดนำพา ให้หูเมียงเลียงเหลี่ยม เมียมานี้โซเกลกันเดียว กันใส่ซองมาบุญ สินำกันพี่น้องใส่เหลี่ยมแม่นหงเฮือง ยายเอ้ย ให้ฟังไปให้รู้เรื่อง คันรู้เรื่องกันของบุญ สละตุนสละแหงเตียงพลาเนาะเอาไว้ ล่นยาง บ่ฮู้จักว่าล่น ไว้ปานนี้ เดี๋ยวถุงปุ๋ยมานำอยู่มาหา ตา ถุงปุ๋ยมันจังแบกง่าย โอ้ย ยัดก่อนมันสิปิว มันพอเพิ่นเดียวเพิ่น โอ้ย ยางหน่อยอีหลีล่ะ นี่ละโยมเอ้ยโยม นี่ สิ่งที่พอทำได้เอาใจใส่ในทางดี สร้างกุศลกินตุนนี้เรื่องมาลาบัดยามช่วย เพิ่งพลาบัดยามมวย เป่าคนป่วยกะยันสู่ ก่อนสิเปิดประตูบัดยามเก จึงก็บอกพ่อแม่ อย่าสักครั้งตั้งแต่นั่งอยู่บ้าน วันมืออย่าปล่อยวาง สิให้รอตั้งแต่ว่าง จักสิว่างยามใด หากจะตายก็ทำดีวันพลัง ก็เลย อันที่มาคงนี้คือความตายคงเที่ยง อย่าสานั่งกันอยู่บ้าน แล้วเตียวเว้าโยกแดง คันผาฟันปัดกันก็ได้อยู่แต่มันสาย มื้อได้ตายบ่มีวันกันซื้อกะไม่กะยุงเจ้า มื้อได้เซากินข้าวเซาตั้งใจคือของเมีย จึงก็บอกว่าเมีย อย่าสะนั่งตั้งแต่อยู่บ้าน ในเที่ยวเว้าโยมแต่ง